เวลาที่ฝนพรำ
Oh, it's beautiful.
อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
You're gonna get the sunshine.
เมื่อวันเวลา
ในซาฟิร่ามีชีวิตชีวาเสมอ
ヨーロッパ発想、これからのしちにん乗り、スバルトラビック上陸。
これがヨーロッパ発想。高密度セブンシーター、スバルトラビック。
Subaru.
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เอ็ม พี วี ของทางค่าย Subaru แต่ว่าพื้นฐานจะใช้ร่วมกับค่ายอื่น แล้วก็หลายค่ายในคันเดียวกันนะครับ โดยคันนี้จะชื่อว่า Subaru Traviq หรือ Chevrolet Zafira นะ แล้วก็หลายค่ายนะครับผม มันจะมีเยอะมากนะครับ เอาซะจำไม่ได้เลย แต่ว่าบอดี้เนี่ยจะใช้กับหลายค่ายนะ เช่น Vauxhall Opel Chevrolet แล้วก็ Subaru นะ แต่ Subaru Traviq เนี่ยจะเป็นรถที่ผลิตในประเทศไทยนะ ที่โรงงาน Chevrolet หรือ General Motors ประเทศไทยนะ จี เอ็ม ที นั่นเอง โดยจะเป็นรถที่ผลิตในประเทศนะครับ แล้วก็ส่งออกเฉพาะญี่ปุ่นเท่านั้น จะใช้ชื่อว่า Subaru Traviq นะครับผม จะประกอบอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรม Eastern Seaboard จังหวัดระยองนะ หรือโรงงาน Chevrolet เก่านั่นเอง ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นโรงงานของ Great Wall Motor ไปแล้วนะ Subaru Traviq เนี่ยจะเริ่มวางจำหน่ายในญี่ปุ่นนะ ตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะ จนถึงเดือนพฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา ส่วนเครื่องยนต์เนี่ย ฉบับ Subaru นะ แน่นอนว่าเป็นบ็อกเซอร์นะ แต่จริงๆคือไม่ใช่เลยนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นแบบแถวเรียงธรรมดานะ โดยจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรธรรมดานั่นเองนะครับ ส่วนการนำเข้าเนี่ยจะนำเข้ามาจากประเทศไทยเลย ก็คือผลิตในประเทศนะ จากเดิมที่ผลิตเชฟโรเลตเนี่ยจะกลายเป็นผลิตซูบารุแทนด้วยนะครับ ก็คือประกอบจากประเทศไทยนะ ส่วนแฝดก็มีดังนี้นะ ตามภาพเลย จะมี Opel นะครับ ก็คือเคยขายในประเทศไทยนะ แต่ว่าจะหาดูยากมาก แล้วก็เชฟโรเลตนะ ที่ประกอบในประเทศไทยเป็นคันแรกของ จี เอ็ม ประเทศไทยนะ แล้วก็ Vauxhall ต่อมาก็จะเป็น Subaru นะ ตามนี้เลย ดีไซน์ภายนอกเนี่ยคือเหมือนเชฟโรเลตมากนะ แต่ยกเว้นกระจังหน้าเนี่ยที่ออกแบบสไตล์ของ Subaru นะ จะคล้ายกับ Legacy นิดหน่อยนะครับ ส่วนภายในเนี่ยก็เหมือนกับเชฟโรเลตเลย คือทุกส่วนเนี่ยจะเหมือนกับเชฟโรเลตหรือ Opel หมดเลยนะ เพราะว่าพื้นฐานเดียวกันใช้อะไหล่ร่วมกันได้นะ ส่วนภายในเนี่ยการจัดเบาะก็ตามสไตล์ เอ็ม พี วี เลยนะครับ ก็คือประมาณนี้เลย บนพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีโลโก้ Subaru นะ แทนเชฟโรเลตนะ ด้านหน้าก็มีเช่นกันนะครับผม กระจังหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะ แต่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยไอ Subaru Traviq เนี่ยก็เคยจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะ เป็นการนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะ แล้วก็ประกอบในประเทศนะ ดังนั้นเนี่ยจะมีขายทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทยนะครับ แล้วก็บางประเทศนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยในประเทศไทยนะจะเจอน้อยกว่า Zafira หน่อยนะครับ เพราะว่าจะผลิตส่งออกเท่านั้นนะ เน้นคำว่าส่งออกนะครับผม คลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Zafira จากเชฟโรเลต